ท่าทางการให้คำปรึกษาข้อวา่วานี่มีอากีเพาเป็นนักจิตวิทยาแทนแรกๆคำปรึกษาอลยล่ะนี่มีอากีงะจะมาแชร์เทคนิคด,ดีๆหรือว่าสำหรับคนน้าแ้วก็คือปรึกษาเบื้องต้นให้ฟังยังไงกลุ่มมาก็คือ ทักษะการฟังอย่าตั้งใจงี้ที่ประกอบไปด้วยงยางถูกส่วนด้วยการอานที่การใส่ใจงะการใส่ใจในเรื่องอาบูใส่ใจในการภาษาอังกฤะวากุมาอบูตบตยังงตบโตทีอาบูใช้ภาษาอูที่อยท่าทางทีถึงะ อวีธเปิดรับยู่ว่าอาบุเชิงยังไงอาทบุญิาสอาุชาอาทวุท่าทางนี่ักจักสินใจอวุฟันยาตั้งใจยังไงอาวุย่ความคิดเปิดกว้างยาอาทอาวุกูดูแังไงย่ความคิดวาอาเทมีจุดยืน อาบลาฟังขอ,งอายอาฟไงแล้วก็อาบุสนทีตกีต้าซีมาน,ะน,นี่อาบูควคิดจุงอาบูล่สนยลกีต้ารซมาอาบุอาบุก็ล้วงนะนะไ,ไม่เอาเป็นไมบรรทัดไปทบอไฟซาสะท้อน การสะท้อนน่ะฝึชเชอ่อมางาเพื่อแบบทบทวนเข้าใจแล้วก็ผู้ฟังอย่างเราอาบชิ่วเพเป็นการส่งสะท้อนความคิดที่ผู้เราคิดอาทอาบรู้กอาบชืมายีพิมยสีนาลิกายทาทาลิกาอีาลิกาอาเทยิยรูสึกิมางาอาบเชื่อทยี่เสรยา ควรู้สึกที่มาอีดูลลมาก็าอบูชทนดูลลมา,าลีขยายความทาสาตุทาสาตุก็อบูในเนี้ยแทนที่อย,ยูขยายความแบบในส่วนเรื่องรงาวทียยปฏิทินถือยี่ก็มากระจายยิ่งมากนะให้ถามแบบ เพื่อขยายความได้เลยทั้งนี้เราก็อาุูาานันเงี่ยมาไงายี่ประโยชน์ที่ถือมาแบบรอความพูดแบบไปเปิดเลยกี่เพื่อให้แบบว่าอ,นนอาุอูพูดพูดเงี่ก็อธิบายเรื่องเรากมาได้ลึกยิ่งขึ้นว่าสรุปความสรุปความที่มาคือเอาสรุป สรุปใจความสำคัญนทายทยยี่ทีมเราทำงานแบาบุเชื่อมาที่เก่าถึงเรื่องเราวบุทั้งหมดตามที่อบาอบุเข้าใจอาบุอาบุอลิซเซเข้าใจเรีแบไ้อยอาบุคือดูว่าเอออาบุเราอ่ะพูดถูกหรือไม่เชื่อมาถุยมาถุยชู งานจะทมางาอาบุคือชรยีในสิ่งที่อาบุคิดแล้วก็อาบุรู้สึกยังมาเงาในแบบเข้าใจในความหมายภาพรวมของใบผู้พูดแล้ว